สวัสดีค่ะ ช่องสุหันษาพาเพลินนะคะ วันนี้เราพามาทานนี่ค่ะส้มตำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขนมจีนข้าวปุ้นซาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ข้าวปุ้นเป็นเขาเรียกอะไรนะ ข้าวปุ้น เป็นขนมจีนแห้งนะคะ น้ำปลาร้านะคะ ต้มหม้อน้ำปลาร้าเราธรรมดานี่นะคะ แล้วก็ ราดไปเลย ขอน้ำนี่ค่ะ เห็นไหมคะน้ำยาเอ้ยน้ำปลาร้านัวๆต้มเหมือนต้มหม้อน้ำปลาร้าค่ะ แซ่บมาเด้อพี่น้อง แซ่บคัก อันนี้เป็น ขนมจีนแห้งนะคะ แซ่บค่ะ เดี๋ยวเราเอาหัวหอมใส่ข้าวต้มเข้าไปด้วย นี่ปลาดุกนะคะ ใส่ปลาดุกเป็นตัวๆนะคะ ผักก็ลืมบอก มีแตงมีมะเขือ นี่ก็ถั่วพูค่ะ วันนี้ลวกแบบน่าจะประมาณครึ่งโลค่ะขนมจีน เพราะว่า ถุงนึงลวกออกมาแล้วมันได้ประมาณ กิโลนึง อันนี้ครึ่งถุง พูดถึงขนมจีนแห้งมันก็ดีนะคะ มันแบบ เก็บไว้ได้นาน แต่กินมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อย ถุงละ35 บาท คือเส้นเขาจะเป็นเหมือนเส้นขนมจีน แต่บางยี่ห้อลวกออกมามันจะเป็นสีขาวๆ หรือใสเหมือนวุ้นเส้นอะไรอย่างนั้นไป แต่อันนี้เป็นเส้นขนมจีนจริงๆ ถุงหนึ่งก็ลวกได้2 ครั้งแซ่บต้มหม้อน้ำปลาร้านะคะ คือกินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก จะชอบกินหม้อน้ำปลาร้าต้มหม้อน้ำปลาร้าก็คือเราก็จะเอาน้ำใส่ แล้วก็เอาปลาร้าใส่นะ แล้วก็ต้ม แล้วก็มี ถ้ามีพริก มีหอมแดง พริกสด หรือว่าพริกหยวก หอมแดง แกะเข้าไป แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ หอมแดงแล้วมีอะไรอีก อะไรนะ ถ้ามีแบบพวกกระชายก็ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วพอเสร็จแล้ว ก็ต้มให้เดือด แล้วก็เอาปลาดุกลง อันนี้คือบ้านสูตรทานแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่า FC ต้มแบบไหนกันนะคะ แต่ที่บ้านทานแบบนี้กินแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆ เด็กๆก็ไม่ได้เคยได้ทานอะไรดีก็ต้มหม้อน้ำปลาร้าไว้ แล้วก็ อันนี้สุก็ปรุงนะคะ พอเอาน้ำปลาร้าใส่ สุก็ใส่พริกป่น แล้วก็บีบมะนาวใส่ด้วย บางคนก็ ถ้าคนทานชูรสก็จะเอาชูรสใส่ไปด้วย แต่สุไม่ทานค่ะ น้ำปลาร้าเนี่ยเราต้มเราก็ปรุงรสเอา บางคนเขาก็ใส่รสดีเข้าไปนิดนึง แล้วแต่สไตล์ของ ความชอบของแต่ละคนนะคะ ชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น signature คือปลาดุกค่ะอยู่นี่ <laughs> เราก็ใส่ ตัวปลาร้าตามความเหมาะสมนะคะ ถ้าใส่มากมันก็จะเค็มนะคะ อิ่มแล้วค่ะ ก็จะกินปลาดุก ตอนท้ายๆ กินเส้นไปก่อน หอมแดงต้ม Signature เลยค่ะ ปลาดุกใส่เข้าไปมันก็จะนัว กินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่จำความได้ สูตรมันทำน้ำยาอะไรนะน้ำยาขนมจีนไม่เป็นก็ทำแบบนี้ค่ะง่ายๆอร่อย แซ่บ บางคนก็ทำเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะปลาดุกแล้วแต่ชอบเลยค่ะ การทำกับข้าวมันไม่มีสูตรตายตัวที่แน่นอนก็คือเอาตามที่เราชอบ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นกินแบบนั้น นัวค่ะ แต่ถ้าคนที่ไม่ทานปลาร้าก็ ต้องไปทำพวกน้ำยากะทิ จริงๆน้ำยา ไตปลาสุกก็ชอบทานนะคะ แต่มันหาร้านที่แบบรสชาติแบบใต้แท้ๆยาก ส่วนใหญ่มันจะออกไปแบบบางร้านก็หวาน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงเราอยากกินแบบ ใต้แท้ๆแบบ รสแบบเข้มข้น ถ้าใต้แท้มันจะออกเผ็ด รสจัดจ้าน เมื่อวาน ซื้อผัก วันนี้สงสัยต้องไปซื้ออีก เพราะว่าสุชอบกินผัก จะกินผัก เยอะมาก เหมือนกับว่า ถ้าเราจะกินข้าวมันต้องมีผัก ถ้าไม่ได้กินผักมันเหมือนมันไม่อิ่ม มื้อนี้ก็ควบมื้อเย็นไปเลย ว่ามื้อเย็นเราจะทานผลไม้ มื้อเย็นก็จะเป็นผลไม้เบาๆ จริงๆปลาดุกเนี่ย ถ้าเป็นปลาดุกนาเนี่ย จะอร่อยมาก แต่ว่า ปลาดุกเนี่ย โทษค่ะ ปลาดุกนาไม่ค่อยมีนะคะ ขนาดอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็คือยังไม่มีเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อายุขัยยืนยาว ทำธุรกิจการค้าการงาน ก็ให้เจริญรุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สุด้วยนะคะ ที่ช่อง สุหรรษาพาเพลินแฟนเพจมี2เพจเพจสุหรรษาพาเพลินและแฟนเพจสุขกายสบายใจค่ะขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ